ไงปีเตอร์ ฉันอยากจะขอลองถามช่วยแต่เธอหน่อยอ่ะ ฉันพยายามทำเต็มที่แล้วนะ แต่ไม่ได้ผลสักนิดนึงเลยอ่ะ อ่ะ ฉันรู้ว่าเธอจะพูดอะไร พลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะมารับผิดชอบไม่ใหญ่ยิ่ง ใช่ ฉันมีพลัง เพื่อทั้งที่ทุกอย่าง เพื่อที่ ฉันได้หยุดเป็นสไปเดอร์แมนเลย ไม่อ่ะ ถ้าจะมีคนต่อต้องเลยฉันก็ต้องช่วย แต่ฉันก็ต้อง ดูแลเอ็มเจแทนเธอ แต่ตอนนี้ฉันมีลูกแล้ว ถ้าเอ็มเจไม่ว่างก็ ฉันจัดการด้วยตัวเองได้ฉันคือสไปเดอร์แมน แต่ฉันจะพร้อมช่วยเธอทุกคนต่อไปสัญญาว่าไม่มีใครทำเรื่องนี้ ฉันจะมา ฮะปีเตอร์ อวยพรให้ฉันด้วยนะ รักเธอนะ